สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาแนะนำในส่วนของ Lucky Burger นะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับ แอปนี้เปิดเมื่อวันที่นะครับเปิดให้โหลดเมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ปี 2564 นะครับแล้วก็มีการอัปเดตเมื่อวันที่ 7 กรกฎาคมนะครับ ก็เปิดมาแล้ว เดือนนี้เดือนที่ 5 นะครับ ตอนนี้ก็มันยังจ่ายอยู่นะเห็นเมื่อวานโพสต์ คนโพสต์ในกลุ่มนะครับก็ถอนไปแล้วนะครับ ในส่วนของ อันนี้สามารถโหลดได้ในส่วนของ Android นะครับก็คือตัวนี้ถ้าในส่วนของ แอปถ้าอยู่หน้าจอมันจะเป็นประมาณนี้นะครับก็คือแฮมเบอร์เกอร์นะที่มันจะเขียน ทีนี้ก็ เข้าไปดูในส่วนของแอปเลยนะครับ มันก็เป็นเกมทำอาหารนะครับก็สะสมเพชรแล้วก็มาแลกนะมาแลกเป็นส่วนของ Paypal นะครับ อันนี้คือผมเล่นถึงเลเวล100นะครับผมเพิ่งเล่นเมื่อคืนนะครับ สำหรับคนที่เล่นใหม่ๆเนี่ยมันจะไม่มีตัว redeem นะครับก็คือมันต้องใส่โค้ดก่อนนะถามว่าใส่โค้ดตรงไหนก็คลิกเข้ามาในส่วนของรูปเฟืองนะครับก็คือตัวนี้นะก็คลิกเข้าไป คลิกมาปุ๊บนะก็ตัวนี้นะครับมันจะมีในส่วนของ Invite Friend นะครับ ตัวนี้มันจะมีที่ให้ใส่รหัสนะแต่ว่าตัวนี้ผมใส่ไปแล้วนะครับ คนถ้า เราใส่ของคนอื่นเนี่ยเราจะได้200นะครับส่วนคนที่เราใส่ให้เนี่ยเขาจะได้800นะสำหรับตัวนี้นะครับคือถ้าไม่ใส่เนี่ยมันจะไม่สามารถถอนได้นะครับสำหรับตัวนี้แล้วก็ฝากไว้ด้วยครับ AU83XFT FY นะเดี๋ยวผมแปะไว้ข้างล่างแล้วก็พร้อมลิงก์นะครับก็ประมาณนี้ โอเคทีนี้มาดูในส่วนของการถอนนะครับ การถอนก็อยู่ตรงนี้ครับ redeem นะครับอันนี้ถอนเข้าในส่วนของ Paypal นะครับPaypal ก็จะมี3ถึง200ดอลลาร์นะครับมี3ดอลลาร์5ดอลลาร์ถ้า3ดอลลาร์เนี่ยใช้ 72,000 เพชรนะครับอันนี้ผมเพิ่งมา 7,900นะครับก็ประมาณ 11% ของ 72,000 นะครับ ผมว่าจะถอนในส่วนของ3ดอลลาร์อันนี้ผม เพิ่งเล่นเมื่อคืนนะครับอันนี้ก็เป็นวันที่2นะก็คือผมเล่นช่วง3ทุ่มได้นะประมาณนี้ แล้วก็ในส่วนของ5ดอลลาร์เนี่ย จะอยู่ที่ 117,000 นะครับรู้สึกว่ายิ่ง ถอนเยอะเนี่ยมันยิ่งจะ ลดลงนะครับ เขาเรียกว่าใช้เพชรลดลงนะครับเช่น10มา100เนี่ยจะใช้อะไร เนี่ยมันก็ลดลงนะถ้าเป็นปกติมันต้องใช้ 2,250,000 เพชรนะครับแต่ว่าตัวนี้มันจะเหลือแค่ 1.9 ล้านนะครับก็ประมาณนี้จะลดลงไปเยอะเลย แต่ว่าผมจะถอนในส่วนของ3ดอลลาร์ก่อนนะ คือเพชรเนี่ยถามว่าได้ยังไงนะครับ คือมันจะ level up นะครับแต่ว่าเราต้องดูโฆษณาก็คือตรงนี้ จะได้ถ้าดูโฆษณาเนี่ยมันจะได้คูณ2นะครับ ก็จะได้ เอ้ยไม่ใช่ดิ มันจะได้ 70 นะครับ ก็คือคูณ 10 นะครับ แต่ถ้า level up ปกติเราจะได้แค่ 7 นะ พอเราดูโฆษณาคูณ 10 เนี่ยเราจะได้ 70 นะครับ ในส่วนของอีกอย่างหนึ่งก็คือที่เราจะได้มันจะมีนะครับเนี่ยไอ้วงล้อ spin ตรงนี้ คือมันจะมีหัวใจให้นะครับ ก็คือ 5 รอบนะของผมกดหมดไปละ อันนี้เพิ่งเพิ่มมาใหม่ 1 หัวใจนะครับ ถามว่ามันจะได้ตัวไหนก็คือได้มันล็อกนะ เหมือนมันล็อกซะมากกว่าจะได้ 5 เพชรครับ ผมหมุนมาแล้วประมาณ 20 กว่าครั้งนะ ได้ 5 เพชรตลอดเลยนะครับ อ๋อ รอบนี้ได้ 10 ฮะ ปกติอะตอนที่ผมยังไม่อัดคลิปนี่ได้ทีละ 5 นะ ได้ 10 ก็โอเค อันนี้ดูวิดีโอเนี่ยมันจะได้คูณ 10 ก็ได้เป็น 100 นะครับ ก็จะประมาณนี้ เราดูไป ดูโฆษณาประมาณ 30 วินะครับ บางคลิปก็บางโฆษณาก็ 40 กว่าวินะ บาง 45 ก็แล้วแต่โฆษณานะครับ ดูไป ในส่วนของเกมนี้ แต่ก่อนมันได้นะ แต่ว่าหลังๆมามันไม่ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ กด Miner โอเค ก็รับไป ก็อันนี้รับไป 100 นะครับ ปกติผมจะได้แค่ 5 นะ แล้วก็รับในส่วนของตัวนี้นะครับ ก็คือดูวิดีโอคูณ 2 มันจะมีระเบิดคูณ 6 ให้อยู่นะ อันนี้ผมเล่นอัพเกือบทั้งหมดแล้ว ผมก็จะรอลุ้นอยู่ว่า ถ้าผมอัพทั้งหมดเต็มเนี่ย มันจะเป็นหน้า patch ใหม่ไหม เพราะว่าเหมือนเคยเล่นนะครับ มันก็จะทำธุรกิจอันใหม่นะ ตอนนี้ถ้าถามว่าตัวนี้บวกเท่าไหร่นะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยมัน max 100 นะครับ ก็ตัวนี้ ส่วนตัวนี้มัน max 10 นะ มันจะทำให้เร็วขึ้น อันแรกเนี่ย ช่องแรกก็คือทำให้เร็วขึ้นนะครับ ช่องที่2ก็คือเพิ่มเงินนะครับ ก็คือมันจะได้เงินเยอะขึ้น ส่วนอันที่3ก็คือจำนวนของเราทำแฮมเบอร์เกอร์นะครับ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวดูวิดีโอไปก่อน อันนี้เราจะได้ 70 นะครับ อันนี้ดูนะครับ ผมมีอยู่ 8,000 กับ 1 เพชรนะครับ ผมก็ถ้าดูโฆษณาจบปุ๊บจะได้ 70 เนี่ยก็จะได้ 8,071 นะ ก็ประมาณนี้นะ ก็รอไปถ้าได้ยินเสียงพัดลมก็ขออภัยด้วยนะครับ ตอนนี้อย่างร้อนเลย ต้องอยู่หน้าพัดลมนะ โอเค นี่ครับก็ได้มา 70 นะ ก็ได้เป็น 8,071 นะครับ ก็ประมาณนี้ แล้วก็อีกอันนึงที่เราจะได้ก็คือดู คูณ6เหมือนกันนะครับ มันจะให้ดูวิดีโอนะ เราก็ได้ทีละ70นะ เฉลี่ยถ้าจะได้3 ดอลลาร์เนี่ย ก็เป็นเงินประมาณ90เท่าไหร่เนี่ย96 บาทประมาณเนี้ย95 96 บาทนะครับ เราต้องดูโฆษณาประมาณ 1,000 โฆษณานะครับ อันนี้เท่าที่ผมลอง เล่นมาเนี่ยผมก็ดูโฆษณาไป เป็นร้อยแล้วนะ เพราะว่าได้ทีละ70ไง ส่วนดูวิดีโอที่เป็นสปินเนี่ยผมได้ทีละ50นะ นี่ก็ได้ขึ้นมาแล้วครับเนี่ย อันนี้มันจะไวขึ้นในส่วนของถ้าเรากดแตะนะครับ กดแตะพวกนี้ บริเวณประมาณนี้นะครับ เนี่ย ก็จะได้เงินคูณ2นะผมแตะไปเนี่ย มันก็จะขึ้นเหรียญคูณ2ถ้ากดทั้ง2อันก็ได้ทั้ง2อันนะครับ ส่วน พวกทำอาหารเนี่ย มันมีโอกาสหลับนะแล้วบางทีมันนอนใต้โต๊ะนะครับเราต้องติ๊กอยู่ประมาณบริเวณแถวนี้นะครับเพื่อให้มันตื่นขึ้นมา ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมอัพให้มันเต็มก่อนสัก มันก็สังเกตว่ามันจะเร็วขึ้นนะครับ นี่ทำอาหารเร็วขึ้น ในส่วนของตัวนี้ ช่องที่2ใช่ไหมเนี่ยมันจะเป็นจำนวนเงินตอนนี้ได้เท่าไหร่ 8.00 e9 นะครับเดี๋ยวผม ลองเพิ่มไป อัปเกรดไปนะครับนี่ 8.0 e9 ใช่ไหมตอนนี้เป็น 100 e10 แล้วนะครับ เราก็อัพให้มันเต็มไป เพิ่มความเร็วหน่อย ก็อัพไปนะครับเนี่ยเงินมันก็จะได้เยอะขึ้น เลเวลก็เต็มไปเรียบร้อยนะครับ หมดละ รอเล่นดูก่อนว่าถ้ามันเต็มทุกอันเนี่ยผมจะได้อะไรเพิ่มไหมเนี่ยหรือว่ามันต้องเริ่มเล่นด่านใหม่นะ ผมคิดว่ามันต้องมีด่านใหม่มาให้เริ่มต้นใหม่นะไม่งั้นก็รีเซ็ตอ่ะ ก็รอดูอยู่เหมือนกันนะครับ ก็จะประมาณนี้ส่วนของ เบอร์เกอร์นะครับนี่อีกอันหนึ่งก็มาแล้วนะตัวนี้จะเพิ่ม เงินคูณ2เนี่ย10 นาทีนะครับอันนี้เราก็จะได้เพชรเหมือนกันนะเราดูโฆษณาครับอันนี้ก็ดูไป ได้ทีละ70นะครับ ก็ดูไปเรื่อย นี่ดู30วินะครับเราสามารถเลื่อนได้ รองเท้าเลื่อนไป ใส่เสื้อ มีอะไรเนี่ย ไม่มีลุง แบดลัก โอเคก็รอไปก่อน Next over run นะครับ โอเค เราก็ได้มาอีก 70 นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าผมถอนแล้วเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกทีนึงนะครับ แต่ว่าเห็นในกลุ่มเมื่อคืนนี้เองนะครับ ก็มีคนถอนได้แล้วนะ แต่ว่าเขาถอนไป100 ดอลลาร์นะ แต่ว่าเห็นได้ไม่เต็มนะครับ น่าจะมีค่าธรรมเนียมในส่วนของการถอนนะครับ ในส่วนวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ